เมื่อกี้เนี่ยในในออนไลน์นะผมดูเนี่ยมอนิเตอร์อยู่เนี่ยมีถามว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าไปเจอคนไข้เนี่ยนอกโรงพยาบาลเนี่ยทำไงในฐานะที่เป็น healthcare provider พอดีเลยฮะเราเราเดี๋ยวเราก็จะมีsession ในเรื่องของอ่า on scene นะ เดี๋ยวรอฟังนะครับ คนที่ถามมาเนี่ยต้องรอฟังด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์ชันธนันท์นี่จะพูดให้ฟังนะฮะทีนี้basic ไปแล้วนะฮะ Advanced Life Support ไปแล้ว ทีนี้หลังจากที่คนไข้เนี่ยเราทำ resuscitation ไปแล้วเนี่ยเกิดมี R O S C ขึ้นมา ซึ่งเราเรียกว่า sustain R O S C มาแล้วเนี่ย step ต่อไปคือ post cardiac arrest care นะครับอาจารย์เกียรติชัยนะฮะจะ เรียนเชิญอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติชัยดาวรัตนชัยนะฮะอาจารย์จะพูดว่าหลังจากที่คนไข้เนี่ยมี sustain R O S C แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปหรือวิธีการต่อไปที่แนะนำนะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำ resuscitation เนี่ยอย่างไหนถึงจะเกิดประโยชน์เชิญอาจารย์เลยครับ
ครับครับก็ขอขอบพระคุณอาจารย์กำพลนะครับ หัวข้อวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ post cardiac arrest care นะครับ ครับ อันนี้เป็น chain of survival อย่างที่เราทราบกันนะครับนะก็ห่วงโซ่ที่สำคัญอย่างหนึ่งหลังจากเรา ซี พี อาร์ เสร็จแล้วคือเรื่องของ post cardiac arrest care นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้คนไข้นะครับนะรอดหรือไม่รอดกลับบ้านนะครับ guideline นะครับของ เอ เอช เอ กับ อี อาร์ ซี นะครับก็จะก็จะคล้ายๆกันนะครับนะก็จะมีความคล้ายกันพอสมควรอาจจะแตกต่างที่รายละเอียดนิดหน่อยนะครับ แต่ของของเรายังเน้นที่ของ เอ เอช เอ นะครับดังนั้นวันนี้จะพูดในประเด็นของ เอ เอช เอ เป็นหลัก แล้วก็จะมีเสริมในส่วนที่ต่างกันระหว่าง เอ เอช เอ กับ อี อาร์ ซี อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับ การที่จะดูแลคนไข้ cardiac arrest ได้นะครับ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ post cardiac arrest syndrome นะครับ เมื่อร่างกายเกิดการ cardiac arrest นะครับ มันก็จะเหมือนกับเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ เกิดในเรื่องของ tissue hypoperfusion แล้วก็จะเกิดเรื่องของ cell injury ตามมา หลังจากเราปั๊มขึ้นปุ๊บ ซี พี อาร์ ขึ้นนะครับนะ ก็จะมีในเรื่องของเลือดกลับมาเลี้ยง ก็จะเกิด reperfusion injury ฉะนั้นกลไกการเกิด injury นะครับนะของเซลล์เนี่ยมันก็มันก็จะกลายเป็นลักษณะของ ischemic กับ reperfusion injury นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ภาวะภาวะที่มันแย่ลงเนี่ยหลังจาก post arrest เนี่ยมันจะ มีภาวะอื่นก็คือ underlying หรือว่าสาเหตุที่ทำให้เกิด cardiac arrest ที่ทำให้ภาวะ cardiac arrest syndrome แย่ลงไปอีก นะครับงั้น post cardiac arrest syndrome เราจะแบ่งสั้น คร่าวๆได้เป็น สี่ อย่างนะครับ ก็คือ post cardiac arrest brain injury นะครับ myocardial dysfunction นะครับ inflammatory response แล้วก็ในเรื่องของ pathology ที่เป็นตัวทำให้เกิด cardiac arrest นะครับที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จะทำให้ post cardiac arrest syndrome แย่ลงไป นะครับนะ อันนี้ก็เป็น modality ในการรักษานะครับ เราก็จะทำ เมื่อก่อนจะเรียกว่า therapeutic hypothermia นะครับ guideline ใหม่แล้วก็เรียกว่าเป็น temperature control เรียบร้อยแล้วนะครับนะเรื่องของ hemodynamic optimization นะครับเรื่องของ organ support ต่างๆงั้นหลักการในการรักษาคนไข้ที่เป็น post cardiac arrest syndrome นะครับก็คือนะครับการ prevent secondary injury นะครับแล้วก็ provide intensive care นะครับรักษาสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดรวมถึงรักษา complication ที่เกิดขึ้นในระหว่างการ ซี พี อาร์ หรือว่าหลังจากการ ซี พี อาร์ นะครับ post cardiac arrest algorithm นะครับก็อันนี้เป็นของ เอ เอช เอ นะครับ เวลาเวลาจำง่ายๆนะครับก็เป็น A B C D นะครับ Airway Breathing Circulation Disability นะครับ A ก็คือการ manage airway ถ้าคนไข้ไม่ใส่ tube เราก็ต้องใส่ tube ให้เรียบร้อยนะครับนะส่วน B นะครับนะ breathing นะครับก็คือ manage oxygenation แล้วก็ ventilation นะครับให้ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จนกระทั่งเราสามารถวัด sat ได้นะครับ sat keep นะครับ เอ เอช เอ keep ที่ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ซี โอ ทู ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้ามิลลิเมตรประหลอดนะครับในกรณีที่ที่ไม่มีนะครับ acidosis นะครับเรื่อง hemodynamic นะครับก็ C นะครับ target MAP keep ให้เกิน หกสิบห้ามิลลิเมตรประหลอด โดยที่เราอาจจะต้องพิจารณา adjust นะครับเรื่องของ vasopressor แล้วก็ fluid resuscitation เพราะว่าในคนไข้ที่เป็น cardiac arrest นะครับช่วงแรกนะครับเขาจะมีในเรื่องของ myocardial dysfunction ลักษณะช็อกจะเป็น cardiogenic shock แล้วพอไซโตไคน์ออกมาเยอะจาก cell injury นะครับเขาจะกลายเป็น distributive shock ตามมาอีกทีหนึ่งงั้นการ manage คนไข้ในแต่ละ phase ของ cardiac arrest จะไม่เหมือนกันนะครับต่อไป early diagnostic testing นะครับตารางตรงนี้นะครับก็จะมีให้ทำ สิบสอง lead เอ เค จี นะครับนะโทษนะครับ สิบสอง lead อี เค จี นะครับพิจารณา ซี ที นะครับหรือว่าอัลตราซาวด์เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รักษาสาเหตุนะครับพิจารณา emergency ซี เอ จี อันนี้สิ่งเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับเขาก็ define มาเลยว่า emergency ซี เอ จี ควรจะทำในคนไข้กลุ่มไหนบ้าง ก็คือกลุ่มที่เป็น เอส ที elevation นะครับ อี เค จี มี เอส ที elevation มี cardiogenic shock นะครับ recurrent arrhythmia หรือว่า severe myocardial ischemia นะครับหลังจากเราผ่าน C ไปแล้วรักพิจารณาหาสาเหตุไปแล้ว เราก็มาที่ D doc นะครับนะก็ถ้าคนไข้มียา sedation ต้อง off นะครับนะพิจารณา off ยา sedation กับ neuromuscular blocking agent เพื่อจะพิจารณาดู neuro นะครับนะดูคนไข้ follow command ไหมถ้า follow command ก็ ongoing critical care ต่อนะถ้าไม่ follow command นะครับก็อาจจะพิจารณาทำ temperature control นะครับพิจารณา อี อี จี แล้วก็ทำ ซี เอ จี ในคนไข้ที่มีข้อบ่งชี้ แล้วก็ในเรื่องของ multimodal prognostication นะครับซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงในรายละเอียดนะครับเพราะเป็นเรื่องของทาง neuro ที่จะมาทำหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้วนะครับนะอันแรกนะครับที่มีการปรับนะครับนะก็คือ oxygenation target ในคนไข้นะครับก็ ในช่วงแรกนะครับ หลังจากเรา ซี พี อาร์ แล้วเนาะเขาเขายังแนะนำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนอยู่จนกว่าเราจะสามารถวัดออกซิเจน sat หรือว่าเจาะ blood gas ได้ค่าที่เชื่อถือได้แน่นอน เพราะช่วงแรก perfusion ไม่ดีเราจะวัด sat ได้ไม่ดีนะครับนะงั้นช่วงนี้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนไปก่อนนะครับภาวะที่ต้องเลี่ยงนะครับก็คือ hypoxemia และ hyperoxia ยังไงก็ต้องเลี่ยงทั้งสองภาวะนี้นะครับ optimal optimum เอ่อ oxygen saturation ที่ใน เอ เอช เอ กล่าวไว้ก็คือ เก้าสิบถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าเป็น อี อาร์ ซี นะครับ European ก็จะเป็น เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไป ventilation target นะครับ ตัวเรื่องของ พี เอ ซี โอ ทู เนาะนะครับ ก็แนะนำนะครับ พี เอ ซี โอ ทู ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้ามิลลิเมตรประหลอดนะครับนะ แล้วก็อาจจะพิจารณานะครับนะดู พี เอ ซี โอ ทู ร่วมด้วย แต่เราเราก็ยังเชื่อถือในเรื่องของเอ่อ ดูดู end tidal ซี โอ ทู ร่วมด้วยนะครับเอ่อแต่ยังไงเราก็ยังเชื่อถือในเรื่องของ พี เอ ซี โอ ทู มากกว่าอยู่ดี เพราะว่า end tidal ซี โอ ทู ในคนไข้ cardiac arrest นะครับ มันจะค่าค่อนข้าง error ถ้าเทียบกับ พี เอ ซี โอ ทู มันจะไม่มันจะไม่ใช่ค่า end tidal ซี โอ ทู บวก ห้า เท่ากับ พี เอ ซี โอ ทู เหมือนในคนไข้ ไอ ซี ยู ทั่วไปนะครับนะ มาประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราเจอบ่อยๆนะครับเรื่องของ oxygenation และก็ ventilation นะครับใน เอ เอช เอ guideline เขาเขียนไว้ว่า keep พี เอ ซี โอ ทู สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ในคนไข้ที่ไม่มี severe acidemia นะครับแต่เวลาเราเรา ซี พี อาร์ คนไข้ใช่ไหมครับ คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีในเรื่องของ lactic acidosis งั้นเขาจะมีภาวะในเรื่องของ metabolic acidosis อยู่แล้ว ฉะนั้นการการตั้ง ventilator ในคนไข้กลุ่มนี้นะครับนะหลังจากคนไข้ อาร์ โอ เอส ซี แล้วนะครับนะก็ควรจะพิจารณาตั้ง ventilator นอกนอกจากนอกจากดูที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ถ้าเกิดเจาะ blood gas ไปแล้วเรามี acidosis เยอะต้องตั้งเพิ่ม minute ventilation นะครับเพื่อที่จะแก้ไขภาวะที่มี acidosis ไม่งั้นคนไข้ก็จะมีเรื่องของ re cardiac arrest อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ต้องระวังด้วยนะครับใน guideline ก็เขียนไว้ว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นะแต่ต้องไม่มี acidosis นะครับถ้ามี acidosis ก็ต้องปรับไปตาม blood gas นะครับ Blood pressure target นะครับก็ keep ที่ หกสิบห้ามิลลิเมตรประหลอดใน เอ เอช เอ นะครับ ส่วนใน อี อาร์ ซี ก็เขาจะแถม systolic blood pressure มาด้วยมากกว่าร้อยหรือ MAP หกสิบถึงหกสิบห้ามิลลิเมตรประหลอด นะครับ การทำ study นะครับ การทำ study เราก็จะทำอยู่ สาม อย่างนะครับ อี เค จี ซี ที นะครับ Head to pelvis ซี ที นะครับ แล้วก็อัลตราซาวนะครับ อี เค จี ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับ Head to pelvis เนี่ยทำเพื่อหาสาเหตุของ cardiac arrest เช่น พี อี ใช่ไหมครับ หรือว่า หา complication นะครับของการทำ resuscitation หรือการทำ ซี พี อาร์ นะครับ ส่วน echo นะครับหรือว่า point of care cardiac ultrasound นะครับ ก็ควรจะต้องพิจารณาทำนะครับเพื่อหาเพื่อใช้ในการวินิจฉัย เช่นอาจจะเจอในเรื่องของ pericardial effusion นะครับนะหรือว่าต้องหรือว่าเราจะดูในเรื่องของ อาร์ วี D shape ในคนไข้ที่เป็น massive pulmonary embolism นะครับใน เอ เอช เอ เขาก็ได้ recommend ไว้ ส่วนใน อี อาร์ ซี ครับเขาไม่ได้กล่าวถึงในเรื่องของการใช้อัลตราซาวในส่วนนี้นะครับ การทำ temperature control เมื่อก่อนเราจะเรียกว่า target temperature management นะครับ ปัจจุบันใน เอ เอช เอ เขาใน guideline สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สอง อันเลยนะครับ ทั้ง เอ เอช เอ และ อี อาร์ ซี เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้คำว่าเป็น temperature control เพราะบางทีเราเราเราไม่ได้เราไม่ได้ targeted ไว้นะครับนะ ควรจะทำในคนไข้ที่ไม่ response ต่อ for command นะครับ หลังจาก อาร์ โอ เอส ซี เนาะนะครับใน เอ เอช เอ นะครับให้ keep temp สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่คนไข้นะครับ ว่าคนไข้สามารถทำ deep hypothermia ได้หรือเปล่านะครับนะแล้วก็ควรจะทำอย่างน้อย สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเรื่องของการทำเอ่อการทำ pre hospital cooling นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ยังยังไม่มี benefit อะไรนะครับงั้นเอากลับมาทำที่โรงพยาบาลได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องรีบทำตั้งแต่ที่รถโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เรื่องของการ cooling ใน ไอ ซี ยู นะครับนะการ cooling หรือการ rewarm นะครับ การ rewarm ก็ทำที่จุด rate ไม่ควรจะเกินจุดห้าองศาเซลเซียส per hour นะครับนะกล่าวโดยสรุปนะครับ temperature control ใน เอ เอช เอ นะครับ เราก็จะ keep สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสอย่างน้อยประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ ส่วนใน อี อาร์ ซี นะครับเขาจะป้องกันไม่ให้มีไข้คือ avoid fever นะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไม่ให้ไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือถ้าไข้เริ่มจะถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ปุ๊บเขาก็จะทำเอ่อ modality ในการลดไข้นะครับนะอันนี้ก็เป็นการรักษาอื่นๆนะครับนะก็ avoid hypogly รวมถึง hyperglycemia ด้วยนะครับ ส่วนยานะครับสเตียรอยด์ไทอามีน อะไรไฮโดรคอร์ติโซนไม่ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องให้นะครับอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับนะการใช้ vasopressor ใน cardiac arrest นะครับใน เอ เอช เอ นะครับก็ยังไม่ได้ recommend นะครับว่าจะใช้เป็นตัวไหนนะครับ ส่วนใน อี อาร์ ซี นะครับแนะนำให้เป็น noradrenaline แล้วก็ dobutamine นะครับเหตุผลก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในคนไข้ที่มี cardiac arrest นะครับนะ post cardiac arrest เนี่ยเขาจะมี cardiogenic shock ในช่วงแรกนะครับแล้วก็ distributive shock ในช่วงหลังนะซึ่งซึ่งการเลือก vasopressor ตรงนี้ก็ยังเป็น gap นะครับที่ยังต้องศึกษาต่อไปว่าเราจะใช้ vasoactive drug นี้ตัวไหนว่าแล้วว่าจะเป็นอะดรีนาลีนเป็นตัวแรกหรือว่า norepinephrine เป็นตัวแรกนะครับส่วน dobutamine เนี่ยเราใช้ในกรณีที่คนไข้มี evidence ของ myocardial dysfunction หรือว่ามี persistent inadequate tissue perfusion เช่น persistent lactic acidosis เป็นต้นนะครับนะการทำ พี ซี ไอ นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ พี ซี ไอ นะครับควรจะทำเป็น emergency พี ซี ไอ เมื่อคนไข้ document ว่าเป็น เอส ที segment elevation หรือว่ามี cardiogenic shock นะครับ recurrent cardiac ventricular arrhythmia นะครับหรือว่ามี ongoing myocardial ischemia นะครับโดยที่ไม่สนนะครับว่าคนไข้ตื่นหรือไม่ตื่นนะครับบางที่เราอาจจะเห็นว่าว่าคนไข้ ซี พี อาร์ นานแล้ว สามสิบ นาทีไม่ตื่นไม่ทำดีกว่า อันนี้ไม่อันนี้ใน guideline ไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับก็คงต้องทำไปก่อนเพื่อให้โอกาสคนไข้นะครับนะส่วน condition อื่นนะครับสามารถทำเป็น urgency หรือว่า elective ซี เอ จี ได้นะครับนะ Mechanical support นะครับนะที่เราใช้ในคนไข้นะครับนะก็เป็น temporary mechanical support ก็ recommend นะครับในคนไข้ที่นะครับอาจจะต้องอาอาจจะต้องเลือกคนไข้นิดหนึ่งนะครับคนไข้ที่จะทำนะครับว่าหลังจาก อาร์ โอ เอส ซี แล้วเนี่ยนะครับคนไข้คนไหนที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ไอ บี พี Percutaneous Ventricular Assist Device หรือว่าการ on ECMO นะครับนะ การทำ Advanced Neuromonitoring นะครับ after cardiac arrest ปัจจุบันก็ยัง limit data อยู่นะครับว่าจะทำในวิธีไหนดี ไม่ว่าจะเป็น monitor ไอ ซี พี cerebral blood flow brain tissue oxygenation หรือว่า jugular venous oxygen saturation นะครับนะยังยังยังอยู่ในช่วงของการศึกษา data ยังไม่เพียงพอนะครับนะ มาเรื่องของการ manage ภาวะชักนะครับ seizure หลังจาก cardiac arrest นะครับก็ต้องทำ อี อี จี ทุกรายนะครับเพื่อวินิจฉัยนะครับในคนไข้ที่ไม่ follow command นะครับในคนไข้ที่ชักแล้วเรามองเห็นว่าชักยังไงก็ต้อง treat นะครับส่วนยายาที่ใช้ทีก็จะเป็นยาปกติที่เราใช้กันในในในวอร์ดหรือใน อี อาร์ นี่แหละ นะครับนะส่วน non convulsive seizure นะครับจะวินิจฉัยได้จาก อี อี จี ฉะนั้นเราควรจะต้อง run อี อี จี เพื่อเพื่อที่จะ วินิจฉัยภาวะนี้ นะครับส่วน อี อี จี pattern นะครับในกรณีที่มี ictal หรือว่า inter ictal continuum ก็คือ เกือบจะเป็นชักแล้ว หรือว่าไม่แน่ใจว่าชักกำลังจะกำลังจะชักแล้ว เขาก็พิจารณาให้ให้ non sedate non sedating anti seizure ซึ่งก็คือตัว Keppra นะครับที่เราให้กันบ่อยๆนะครับส่วน routine seizure prophylaxis ปัจจุบันนี้ไม่ได้ recommend นะครับมีอีกภาวะหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆนะครับภาวะ myoclonus นะครับ myoclonus นี่เป็น อาการ sign หนึ่งของ brain hypoxia นะครับ ischemic ischemic brain injury นะครับฉะนั้นคนไข้ที่เป็น myoclonus ไม่ได้บอกว่าจะชักเสมอไป งั้นใน guideline ปัจจุบันนะครับของ เอ เอช เอ นะครับเขาก็ recommend ว่าในคนไข้ที่เป็น myoclonus นะครับควรจะต้องมี อี อี จี ร่วมด้วยว่าชักจริงนะครับเราถึงจะให้ยากันชักนะครับถ้า myoclonus อย่างเดียวนะครับต้อง run อี อี จี ก่อนนะครับถึงจะให้นะครับส่วน อี อาร์ ซี ก็ยังไม่ได้ recommend ในเรื่องของประเด็นประเด็นนี้ไว้ นะครับ เรื่องของ neuroprognostication นะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของ timing ในการทำ นะครับ timing ในการทำก็ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลัง อาร์ โอ เอส ซี นะครับใน อี อาร์ ซี ส่วน เอ เอช เอ เขาก็จะบอกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับหลังจาก normothermia แล้วก็เราต้องนับนะครับนะชั่วโมงที่ศูนย์จาก vasopressor dose สุดท้ายที่เราให้เข้าไปโทษทีครับยา sedate dose สุดท้ายที่เราให้เข้าไปนะครับนะคือนับเป็นชั่วโมงที่ชั่วโมงที่ศูนย์นับไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วถึงจะประเมินได้นะครับนะส่วน อี อาร์ ซี เขา นับที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลัง อาร์ โอ เอส ซี นะครับ เทคนิคในการประเมิน brain death นะครับประเมิน neuroprognostication ต่างๆนะครับก็เป็น multimodal ต้องใช้หลายๆอย่าง clinical ใช้ lab ใช้ imaging นะครับนะในในการประเมินนะครับซึ่งอาจจะต้องปรึกษา neurologist ในการทำนะ modality พวกนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นใน อี อาร์ ซี นะครับเขาก็มีรูปมาให้นะว่าคนไข้นะครับนะเออที่เป็น post cardiac arrest เราจะต้องใช้อะไรบ้างเนาะอันนี้ก็ใช้crystalloid นะครับ ถ้าคนไข้มีhypovolemia นะครับ target นะครับออกซิเจน พี เอ ซี โอ ทู ใช้ volume นะครับหกถึงแปด cc per กิโลนะครับ MAP หกสิบถึงหกสิบห้า อันนี้ใน อี อาร์ ซี ถ้าเป็น เอ เอช เอ ก็ หกสิบห้า นะครับ normal lactate urine output มากกว่าจุดห้า cc per กิโลจริงๆ มันก็คือ general critical care ทั่วไปนะครับครับอีกอันนึงที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของ burn out ไม่ว่าจะเป็นใน อี อาร์ ใน ไอ ซี ยู นะครับนะควรจะต้องมีการการประเมินนะครับภาวะ burn out ของเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือว่าแพทย์ด้วยนะครับ ในกรณีที่ในการดูแลคนไข้ที่มี cardiac arrest นะครับนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ burn out ได้สูงนะครับครับสรุปนะครับยังไงก็ตามนะครับ การดูแลคนไข้ post cardiac arrest care นะครับ guideline มีให้นะครับนะ guideline เราเราทำตาม guideline ก็จริงนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของ personalized management อยู่ดีในคนไข้แต่ละคนนะครับ ก็เหมือนกับอออย่างที่บอกว่า one size does not fit all นะครับก็คือเราสามารถไม่ไม่ไม่สามารถตัดเสื้อสูทตัวเดียวให้ให้คนทั้งโลกใส่ได้ทุกคนนะครับงั้นงั้นคนไข้ของเราก็เหมือนกัน guideline ก็คือ guideline คนคนไข้ก็คือคนไข้นะครับ เราควรจะ apply guideline มาใช้คนไข้ของเราเป็น individualized นะครับจะสามารถทำให้เราสามารถดูแลคนไข้ที่เป็น post cardiac arrest ซึ่งอยู่ใน ไอ ซี ยู ได้ดีนะครับนะครับ
โอเคครับครับครับขอบคุณอาจารย์เกียรติชัยมากนะครับพอพอดีเลยอาจารย์เดี๋ยวมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์นิดหนึ่งนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์เป็นทั้งหมอ
ขอบคุณครับ
อี พี ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเป็นอาจารย์เป็น critical care ด้วยนะครับ ทีนี้มีมีคำถามจากในในในไลน์นะฮะในแชทเนี่ยเขาถามว่าการให้ fluid นะอาจารย์
ครับ
ในคนไข้ที่ไม่ได้มีสาเหตุของ hypovolemic เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะใน step ของการหลังจาก post cardiac arrest เนี่ยหรือว่าสาเหตุจริงๆ ช่วงแรกจะเป็น cardiogenic เนาะแล้วจากนั้นก็จะเป็น
ครับ
distributive ใช่ไหม
ครับ
มันก็สอดคล้องกับคำถามอันนี้อาจารย์ว่า
อืม
เขาควรจะให้ fluid คนไข้ยังไง
นะ
ครับ
อ่า strategy ในการให้ fluid ก็เรารู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เป็น เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยนะครับถ้ามีทรายน้ำเกินคงคงคงไม่กล้าคงไม่มีใครกล้าให้ใช่ไหมครับอันนี้มันค่อนค่อนข้างชัดหรือว่าเอ่อ diarrhea เยอะๆจนกระทั่งแบบเอ่อ hypovolemic แล้ว acidosis แล้ว arrest อย่างเงี้ยมันก็ reasonable ใช่ไหมที่เราจะให้ ไอ วี แน่ๆถูกไหมครับก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่แบบเอ๊ะให้ไม่ให้ดีนะครับนะหลังจากเอ่อ post cardiac arrest เรารู้แล้วว่าคนไข้มักจะมี cardiogenic shock ช่วงแรกเป็น myocardial stun แล้ว cardiogenic shock ก็คือ heart มัน pumping ไม่ดี แต่ตรงส่วนนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าเราให้น้ำไม่ได้นะครับงั้นเราสามารถให้โดยการ challenge fluid ได้ ถ้าเกิดมี hypotension แล้วก็ประเมิน fluid responsiveness ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดๆ เช่น ultrasound ไอ วี ซี ถ้าทำได้หรือว่ามี A-line ดู pulse pressure variation echo นะครับนะหรือว่าเอาไปทำ modality ในการ predict fluid responsive ใน ไอ ซี ยู เพื่อที่จะประเมินว่าภาวะ cardiac shock เนี้ยมันควรจะได้น้ำหรือไม่ได้น้ำนะครับนะแล้วก็พออย่าลืมนะครับว่าในคนไข้ที่เป็น Post cardiac arrest syndrome พวกนี้นะครับนะมันจะมีไซโตไคน์หลั่งมาเยอะ มันจะเป็น cytokine storm ที่บอกว่าเป็น distributive shock ฉะนั้นมันเขาจะมี leakage ออกมาเรื่อยๆ ฉะนั้น disease ของเขามันจะเป็น dynamic ก็คือก็คือเติมน้ำพอละ อีก สอง ชั่วโมงถัดมา leak ออก แล้วก็ hypovolemia ใหม่ก็ต้องเติมใหม่ ฉะนั้น frequent assessment frequent monitoring นี่สำคัญ
ครับ อ่าครับ
นะครับ
keyword อยู่ที่ fluid assessment นะฮะ ทั้งก่อนและก็หลังการ resuscitation นะอันนี้คือ keyword เลยนะครับ พวกเราเนี่ยต้องระวังในการให้ fluid พอสมควรในคนในการ resuscitation คนไข้เนาะ ขอบคุณอาจารย์เกียรติชัยมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ